ทูมูฟ ก๊อกน้ำซันว่าทองเหลืองทนไม่เป็นสนิม ขนาดใหม่ใหญ่ไหลแรง
ยินดีต้อนรับนะคะเชิญด้านนั้นเลยค่ะไปยิ้มอยู่ทางนั้นค่ะ ป้าคะแขกมาค่ะนั่งดีๆนะคะเชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณมากที่อวยพรนะ แต่ว่าถ้ามีของขวัญติดมือมาด้วยก็จะยิ่งดีนะ โอ้ยป้าเนี่ย นึกว่ามามือเปล่า
ป้าคะอยากทานอะไรบอกอุศนีได้เลยนะคะอุศนีเตรียมมาให้ค่ะ
ใช่เปล่าโอ้โหพี่ตัวขนาดนี้ไม่ต้องช่วยงานแบบนี้หรอก หน้าที่พี่ นู่น คุณเนี่ย ผู้ช่วย เขาช่วยต้อนรับแขกแค่นั้นเองโอ้โหย มันไม่ใช่หน้าที่ผู้ช่วยสิ
ลิสาครับ ลิสา ลองทานหมูสเต๊ะอันนี้ยังครับ โหนักแก้วเนี่ยทำอะไรก็เก่งๆนะครับ อาหารอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ ลองชิมมานะครับ
โอ้โห แก้วมาเยอะนะครับ ผมว่ามัน
ลิสาครับลิสาจะทานหรือเปล่าครับผมจะให้
ไม่หรอกจริง ไม่ใช่อยากกิน
อยู่ห่างกันเดียวไปอ่ะเดี๋ยวหน่อยไม่ตลอดเวลานี่
ไม่อยู่หรอกจริง
เฮ้ย โอ้ แหม ความรักที่น่าอิจฉาจังเลยอ่ะ แหมอย่างนี้คนที่ไม่มีคู่ไม่มีความรักอย่างพี่เนี่ยคงจะอยู่แถวนี้ไม่ได้ซะแล้ว
ชิว นี่คุณนิพัฒน์เขาเป็นอะไรอ่ะ ลิสาแค่เอาหมูสเต๊ะจากเราไปแค่หนึ่งไม้เนี่ยเขาคิดไปถึงไหนเนี่ย
กริดกริด โอ้ยอยู่นี่เองอ่ะฉันมีเรื่องอยากคุยกับนายหน่อยอ่ะ
ตอนนี้นะ
ตอนนี้แหละไปเร็ว
กริด กริด
ขอบคุณคุณมากที่ตามมา ฉันว่า แพรวาต้องคิดเรื่องใหม่เกินไป แพรวา คิดในเองและตรง แต่ว่าสรุปแล้วจะยังไง ฉันอยากบอกนะสาวเขาคนคิดมากเลยมาก แล้วก็ไม่มากไอ้คนไหนว่าแหม ยังไง เขาไม่ได้
ที่เป็นอยู่มันเป็นยังไงนะ แต่ความที่ผมมีต่อแพร มันไม่เคยเปลี่ยนไปหรอก ยังไงก็เป็นอย่างนั้นเสมอ
นี่พี่กิจจะไม่คิดกับเราเป็นอย่างอื่นบ้างเลยเหรอ
ไปงั้นเราเข้าไปในงานดีกว่า
เริ่มอะไร อ๋อ สวัสดีท่านที่รักและผมที่เคารพนะครับ ทุกคนเลย
ตลกมากเลยตลกมากเลย
ก็และช่วงเวลาต่อจากนี้ก็ถึงเวลาที่เป็นมงคลฤกษ์กันแล้วนะ ก็อยากจะให้ท่านที่เขาเป็นเจ้าของฟาร์มเขามากล่าวเปิดงานเปิดนิดนึง แล้วมัน น้อยๆของท่านตบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของฟาร์มเขานิดนึงอ่ะปอแป๊ะปอแป๊ะ ดีๆขอเชิญนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคน ก็วันนี้นะครับผมดีใจมากนะครับที่ทุกคนมาที่นี่กัน คือผมอยากจะบอกทุกคนเลยว่าเวลาผมอยู่ที่นี่คนเดียวอ่ะ ผมเหงามากเลยนะครับ เอาเป็นว่าก่อนที่ผมจะพูดอะไรต่อไปเนี่ย ผมขอเชิญเจ้าภาพใหญ่มาเปิดงานดีกว่าครับ
ป้า
ขอเชิญป้าหน่อยครับ
ก็ขอเสียงตบมือให้ป้าเขานิดนึง
เห็นเป็นคนแก่ที่ตบมือปอแปะมากเลยนะ
ฟังทราบก่อนที่เราจะฟัง ป้าไปน้ำ
ไม่ได้พูด ลูกคนนี้นี่ก็ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ เขาพูดถึงว่าคนขายหมูอย่างนี้เนี่ยมันก็มีความฝันอย่างหนึ่งที่อยากมีฟาร์มเป็นของตัวเองเพื่อที่จะได้มีเนื้อหมูดีๆคุณภาพดีๆบริการลูกค้า และวันนี้ฝันของอัวก็เป็นจริงขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวขอโทษนะครับรู้สึกความฝันให้เป็นความฝันผมนะครับป้าครับ
อ๋อ ก็ลื้อไปเข้าฝันอัวไง
โอ้
อะไร
แต่ก็ใช่นะที่จริงเนี่ยฝันอัวเนี่ยมันเป็นจริงขึ้นมาได้ก็เพราะว่าฝีมือของสรกิจ ขอบใจมากว่ะ
ไม่ต้องร้องป้าไม่ต้องร้องครับ
ไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องไอ้ก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องไม่ต้อง
ผมก็รักป้าเป็นเหมือนกันนะ
ไม่ต้องไม่ต้องเอาล่ะโอกาสนี้ก็ขอกล่าวเปิดฟาร์มอย่างเป็นทางการณบัดนี้ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาในงานถ้าหากว่ามีอะไรขาดตกบกพร่องก็ขอให้สรกิจรับไปคนเดียวกันแล้วกัน
เอางี้ดีกว่าครับ เมื่อกี้เนี่ยผมก็ทำให้ฝันของป้าเป็นจริงแล้ว
ใช่
ตอนเนี้ยผมอยากให้ป้าช่วยทำอะไรให้ผมสักอย่างได้ไหมครับ
ได้ ได้ทำอะไรว่ามา
คือว่า ผมอยากให้ป้าช่วยขอสาวให้ผมหน่อยนะครับ
ไปขอ
สาวคนนี้นะคือคนที่คอยอยู่ข้างผมตลอดเวลาก็คอยเป็นกำลังใจให้ผมนะ
ก็คนไหนอ่ะพูดให้ชัดๆสิ ก็คนไหนล่ะบอกชื่อมาเลย
ก็ ไม่รู้ไปไหนแล้วอ่ะป้า
ไม่อยู่ในงานแล้ว
นี่ขอพูดบ้างดิ สวัสดีนะครับ ผมอยากจะ ขอกล่าวสักประโยคนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณกฤษนะครับที่ได้เป็นเจ้าของกิจการตั้งแต่อายุยังหนุ่มยังแน่นแบบนี้นะครับ มากครับ
ประโยคแล้วนะ
แล้วก็อีกประโยคนึงครับ <laughs> ขอแสดงความยินดีนะครับกับ คนเดียวมากคุณนิสาครับ ที่ได้ชีวิตใหม่ที่ไหนครับ ผมเนี่ยก็จะอาจจะกลับไปทำงานที่อเมริกาครับ
นิสา นิสาจะไปอยู่เชียงใหม่เหรอครับ
เปล่านี่
อ้าวแล้วทำไมไอ้นิพัฒน์มันบอกอย่างนั้นนะฮะ
นี่พี่เผาพูดเรื่องอะไรอะคะ
อ้าวก็นี่ไงขอทุกคนนะครับตบมือแสดงความยินดีกับชีวิตใหม่ของคุณนิสาครับ
อ้าวโห ไม่บอกมาก่อน
เดี๋ยวนะคะ
ไม่อ่ะ
ชีวิตใหม่อะไรอะคะ แล้วอะไรคือพี่พอจะไปเรียนที่อเมริกาคะ
อ้าวก็ที่นี่พี่ไม่มีอะไรเหลืออยู่ให้ผูกพันอีกแล้วนี่ฮะ
พี่พอพูดอะไรอะนิสางงไปหมดแล้วเนี่ย
พี่ได้ยินมานะว่าครอบครัวของนิสากับครอบครัวของกวินน่ะ จะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว
นี่ ริสาว่าพี่พอเข้าใจผิดแล้วอะค่ะ คือพ่อของริสากับพ่อแม่ของกวินเราตกลงจะเปิดบริษัทร่วมกันนะคะ
เปิดบริษัทเหรอ
ค่ะ นี่พี่พออย่าคิดนะว่าริสากับกวินจะ
ริสากับกวินไม่ได้จะ
โอ๊ย นี่พี่พอคิดอะไรของพี่พอคะเนี่ย
ไม่ได้มีอะไรจะ
ริสากับกวินนะคะ ยังไงก็เป็นแค่เพื่อนกันนะคะ
โอ้ตาย
นั่นไง
ใครไปแต่งงานกับกบแอฟริกา บ้าบอ
ตกลงที่จะขึ้นมาพูดก็พูดเรื่องนี้เหรอ
โอ้ตายไอ้ทิศเลยเอ้า ใครกินแล้วก็กินนะ เดี๋ยวจะหมดซะก่อน
ก็ขอเชิญพี่น้องสุขสำราญกับอาหารฟรีต่อไป
ครับตามสบายนะครับเชิญครับ
ครับ
แค่อยากรู้รังเกียจ